โครงการรถโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน เป็นอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลที่ออกมาช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน โดยนำสินค้าบริโภคอุปโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิต มาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาด อาทิ ข้าวสาร น้ำตาลทราย ไข่ไก่ น้ำมันพืช ผลไม้ผักสดเป็นต้น โดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่และตรวจเยี่ยมโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนวันนี้ และพบว่าได้รับผลตอบรับที่ดี ประชาชนส่วนใหญ่พอใจและอยากให้จัดต่อเนื่อง
พอใจแล้วก็ชื่นชมในโครงการนี้มาเยอะเลยครับ แม้ผ่านไลน์มาจากสมัครพรรคพวกและส่งมาให้ผมดูก็เหมือนกัน แล้วก็อยากให้จัดต่อเนื่อง แล้วก็อยากให้เพิ่มจำนวนรถด้วย แต่ว่าขณะนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ซึ่งก็ตระเวนไป 50 คันในทุกเขต เขตละ 2 คัน เฉลี่ยกระจายกันไปในกรุงเทพมหานครทั้งหมดรวมทั้งปริมณฑลนะครับ
ขณะที่ประชาชนต่างให้ความสนใจและชื่นชอบการจัดโครงการนี้ เพราะนอกจากช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแล้ว ยังได้ซื้อผักที่สดสะอาดในราคาถูกกว่าท้องตลาด จึงอยากให้มีการจัดโครงการนี้อย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่
ก็ได้ซื้อของถูกแล้วก็สดด้วย แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปไกลด้วยค่ะ ถ้ามาถึงที่หมู่บ้านเนี้ยรู้สึกว่าดีค่ะ ถูกกว่าท้องตลาดมากอยู่นะคะ อย่างแตงกวาเนี่ย20 บาทโลนึงแต่เราซื้อที่ตลาดเนี่ย20 บาทได้นิดเดียวเองนะคะ อยากให้มีจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือไปให้ทั่วถึงนะคะ
อยากให้มีจัดเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้มีแบบว่าไปตามทุกตลาดเนี่ยค่ะ จะได้แบบมีทางเลือกให้เยอะขึ้นนะคะ ประหยัดขึ้นแล้วก็มีแบบเงินได้ไปซื้ออย่างอื่นได้หลาย ๆ อย่าง คือตอนนี้ผักมันแพงค่ะ คือแบบก็มันซื้อได้น้อยอะค่ะ เราสามารถซื้อได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดมีรถโมบายอย่างนี้มาช่วยอะค่ะ
นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์อยู่ระหว่างการพิจารณาเปิดตัว 2 โครงการใหม่ คือโครงการหมูที่จะกำหนดราคาหมูเนื้อแดงไม่เกิน 130 บาทต่อกิโลกรัม และจะเปิดตัวโครงการภายในสัปดาห์หน้า ตั้งเป้าเปิด 600 จุดทั่วประเทศ ขณะที่โครงการอาหารจานด่วนมีรูปแบบในการกำหนดให้ร้านค้าทั่วไป ขายในราคา 30-35 บาท ส่วนร้านค้าในห้างสรรพสินค้าจะควบคุมราคาให้ขายไม่เกิน 35-40 บาทขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินงาน ทั้งนี้ยืนยันว่าโครงการเหล่านี้เป็นการช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน และภาครัฐจะดำเนินการเท่าที่จำเป็น เพื่อไม่ให้กระทบกับพ่อค้าแม่ค้าตามท้องตลาด ธารพร ฤกษ์ดี รายงาน